สวัสดีค่ะ เราจะพาไปชมบรรยากาศของแสงทองฟินแลนด์ วันนี้บอสบิ๊กจะพาทีมงานมาเที่ยวทะเล ก่อนทำการพักวงยาวไปนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องมือนีกาถึงรอบเย็นแล้วนะครับ พี่น้องพาทีมงาน แสงทองฟินแลนด์นะครับ
มาอยู่ฝั่งนี้
ผมมาพักอยู่ริมทะเลพี่น้องเพราะว่าปิดปิดวงแล้ว
ทะเลไปพุ่นหันหลัง
ปิดวงแล้วปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมพร้อมด้วยอาหารริมทะเลนะครับพี่น้อง
เอาแถวเลี่ยงก่อนหันหลังไปพุ่นหันหน้ามาพี่
จัดให้ทีมงานลูกน้องบุคลากรแดนเซอร์นักร้องนักดนตรีนะครับผม มันบอ ได้นักร้องเมื่อกี้นี่ ตอนนี้อยู่ริมทะเลครับพี่น้องกับทีมงานห้องกับแตกสวดนี่แหละพี่น้องมากกว่าเกือบเกือบร้อยชีวิตนะครับพี่น้อง เกือบร้อยชีวิตทีมงานแดนเซอร์นักร้องเรา สิ้นปีมาแล้วเขาก็ต้องมอบความสุขหรือมาก่อนจะปิดฤดูกาลพักวงพักอะไรเงี้ย
เอาให้แน่เอาให้แน่เอาให้เก่ง
เราก็อยากมอบความสุขให้กับทีมงานเราพี่น้องอันนี้มีเวทีน้อยๆนำเอาไว้แบบสังสรรค์ค่ำคืนนี้นะครับผมที่สำคัญเรามีอ่ามีโต๊ะโต๊ะอาหารทะเลโต๊ะจีนหรือว่าโต๊ะนี่แหละบุฟเฟ่ต์โต๊ะอย่างนี้แหละพี่น้อง
เขาแถวเรียงต่อกันเรียงเรียงไปแบบนี้ เรียงตอนแถวละสีแถวละสีค่ะ
อ่า เพิ่งกำลังกลางโต๊ะกลางแก้วพี่น้อง สมาชิกเรา เบิร์ดกี่บาทก็บ่ว่ากันพี่น้องวันนี้เราทุ่มสุดๆอยากกินกินไปอยากเมาเมาไป
ยืนซื้อแก้ปัดละ
อยากเมาก็เมาเออ
เฮ็ดบาปพระเจ้า
ซื้อเราซื้อเบียร์เบิร์ดเครื่องมือก็ซื้อไปเพราะว่าเมื่อนี้ถือว่าเขาเลี้ยงปล่อยเต็มที่ ตอนทำงานก็คือซีเรียสมากแต่เวลาพาเที่ยวพากินก็คือพากินตลอดพากินแบบจัดเต็มแบบกินก็ยังไม่เคยกินก็ยังสำรองถึกเลข คอยพากินนะพี่น้องคือซื้อให้กินสุดฤทธิ์เราเบียร์เนี่ยคือกินจนห้ากว่าขันอยู่น้ำพยาบาลฟินแลนด์กับแพ้วๆนี่คือเลี้ยงเราเลยแบบคือจนห้าตอนย่างเพชรงานนี่ขอลองตั้งใจเฮ็ดงานอยู่ริมเล่พี่น้องอยู่ริมเล่ค่ะ ริมเล่นะคะ
อ่าเรียงแถวค่ะ
ริมเล่ค่ะ เที่ที่ อาหารเราครบครันพี่น้อง
ฮะ บอเรียนบอเรียนเกมนี้บอเรียนไปแบบสบาย เอาเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวตอนค่ะเลี้ยงแถวตอนเร็วๆ แถวให้ตรงนะคะ
อาจารย์นี่พากันเล่นเกมพี่น้องเล่นเกมกระชับมิตรเล่นเกมใช่แล้วก็กินเขากินเขาใช่แล้วก็
เลี้ยงแถวค่ะเลี้ยงแถวค่ะ
ลองเพลงสังสรรค์ดื่มกันพี่น้องอืม เมื่อนี้มีสีแดงสีแดงกับสีเหลืองเฮ็ดสองสีสองทีมไงพี่น้อง เบิ้งที่หลับบุคลากรหลายบ่หลายจะเบิ้งเอาจะก็เบิ้งเอาที่ละพี่น้องครับว่า
เอ็มเล็กไหวไหมลูก เอ็มเล็กถ้าไม่ไหวยืนเชียร์ก็ได้
ใช่แล้วมันจะสบายดิ ไม่ถามถามเขาจะมาแก้เขาเลยถามเขามาแก้ดีกว่า
ไหวไหมไหวไหม มันเหนื่อยอยู่นะ โอเคค่ะเกมนี้เด้อพี่น้องเกมนี้จะได้นั่งนะคะเขาเรียกว่าเกมเดินเต่านะคะอ่านั่งลง ต้องมาขาเทียมมาแม่ค่ะ จากขาตะครับ ทีม
ย้ายสีได้ไหม
สมมติว่าสมมติว่ายืนเอา ยกขยับยกขยับมันจะเร็วมากนะคะ
ถ่ายรูปไปเนี่ยถ่ายรูปไปเนี่ย
ถ้า คนไหนยกพร้อมกันมันจะเร็วมาก อันไหนคะ
ตอนนี้กำลังเล่นเกม
เงินรางวัลหนึ่งพันบาทเวลาคุณอยู่ตรงนั้นนะคะสีไหนไปได้เร็วสีไหนเข้าก่อนสีนั้นจะชนะนะคะ
เล่นเกมกระดึบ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 
ห้ามหลุดนะคะ
ห้ามลอยต่อด่ากันนะคะ
ตอกด่ากันเลยครับ
เออ ห้ามลอยต่อด่ากันนะครับ ห้ามลอยอุ้ยห้ามอุ้ยแข็งไม่ได้นะ ห้ามแข็งนะห้ามแข็งนะ
อีฟูค่ะ
ห้ามกีฟูนะลำ แพรรี่ห้ามแข็งนะ
พร้อมหรือยังคะ ขอเสียงสีแดงหน่อย ขอเสียงสีเหลืองหน่อยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้สีแดงนำไปหนึ่งแล้วนะคะ ฟังเสียงนกหวีดนะคะ สาม สอง หนึ่ง มาค่ะมาค่ะอย่าหลุดนะคะอย่าหลุดนะคะ อย่าหลุดนะคะ มาค่ะ มาค่ะ
คือปนับคือปนับความกันมา นับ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  หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว
มาค่ะมาค่ะ
รอก่อนรอก่อน ข้างหลังเร็วๆ หนึ่งสองสามแม่นับไหม
สีเหลือง สีเหลือง มาค่ะมาค่ะ มา เดินต่อค่ะ มาค่ะ มาเลยค่ะ สีเหลืองนำแล้วนะคะ
อันนี้มันค่าอย่างคือมากเถื่อป่ะ
มาค่ะสีเหลืองจะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ มาค่ะ มาค่ะ สีเหลืองใกล้แล้วพี่น้อง สีเหลืองมาแล้วค่ะ สีเหลืองอ่ะ มาแล้วค่ะจะถึงแล้วค่ะ สีแดงไม่ขยับเลย
สีแดง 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 บินด่วนพร้อมได้หรอ อันนี้คือโต๊ะนะคะค่ำคืนนี้ เมนูมีอะไรบ้างแม่ ปลากระพงนึ่งมะนาวเหรอ
ใช่ ไปถามเพื่อนแน่ว่าเครื่องเสียงอะใช้ได้ไป
ซูชิปลากระพง
จะใช้ไหมจะใช้แบบเปิดเพลงใช้ไหม
ใช่เพราะว่ากระพงอันนั้นมันดังค่อย
ใช่
ตอนนี้คือไลฟ์สดกึ่กมากค่ะ
ใช่มันคือไง
เมนูแปดอย่างค่ะวันนี้เบาๆข้าวผัดข้าวอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ ฉันยังไงเมียน้ำยางไส้โอ้ยซื้อซะ
อี
มันบื่น เสียปีนมาเนี่ย
เรื่องนี้ฉันอันไปอันเน็กอันนั้น